Z ที วี
บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย ตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นผู้นำตลาดในกลุ่มรถ เอส ยู วี และรถยนต์พลังงานทางเลือกในประเทศไทย เปิดตัว New MG HS PHEV ชูแนวคิดพร้อมขับเคลื่อนทุกคุณค่าของชีวิต โดยสะท้อนถึงความเหนือระดับ โดยการเพิ่มความเหนือระดับทั้งในเรื่องของสมรรถนะที่เป็นเยี่ยมจากเทคโนโลยีขั้นสูงของระบบ Plug-in Hybrid พร้อมการออกแบบที่สวยงามลงตัว และการติดตั้งระบบอำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัยครบครัน เพื่อให้เป็นรถที่เหมาะสมและคู่ควรกับผู้ที่ต้องการความหรูหราเหนือระดับและเทคโนโลยีขั้นสูง สัมผัสตัวจริง New MG HS PHEV ได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศไปกันได้เลยค่ะ